มเด่นเพลิดแพรวดอกแก้วเมืองลาว เหมือนดังดวงดาว หยาดฟ้าลงมาให้สม งามสิ้นตึงใจ สดใสวิไลสิ้นสม ตราตรึงคมเดือนให้ตรม ยามเฝ้าสมสมแก้วเทวา แก้วนี้วาววับประดับดวงใจ
ท่านผู้ชมที่เคารพครับวันที่
ของผู้ใด
25 เมษายน
ที่ได้
58 ตอนนี้เนี่ยเรามาอยู่ที่
พบ ตา
วัดจอมทองซึ่ง
ยามเจ้าเอื้อน
พระอาทิตย์ก็จะตกดินแล้วแต่ศิลปะลาวดั้งเดิมยังอยู่แท้เลยนะครับไม่เปลี่ยนแปลงเลย
ถ้อยคำสุดจันนั้น จะเป็นบุญของอ้ายนักหนา
สมัยเจ้าอนุวงศ์ได้ยินข่าวว่าทางสยามประเทศได้มาปกครองอยู่ที่นี่
ยามได้มาพ้องแก้ววิไล
วัดนี้ก็เลยมีบานประตูคล้ายๆกับทางเหนือ อาจจะมีอะไรเกี่ยวพันเกี่ยวเนื่องกันก็ได้นะครับเราค่อยๆดูกันไป วันนี้ค่ำแล้ว กลัวถ่ายรูปไม่สวยก็จะรีบไปกินข้าวกินน้ำกันซะก่อน และวันพรุ่งนี้เช้าจะมาทำบุญตักบาตรด้วย
งามเด่นเพลิดแพรวดอกแก้วเมืองลาว เหมือนดังดวงดาว หยาดฟ้าลงมาให้สม งามสิ้นตึงใจ สดใสวิไลสิ้นสม ตราตรึงคมเดือนให้ตรม ยามเฝ้าสมสมแก้ว
หลังจากเรามาถึงดอนโขง เราเข้าห้องพักแล้วเราก็ไปดูว่าวัดที่เราไปดูน่ะเก่าแก่มากสมัยนู้นนะครับ ประมาณ ตอนสยามประเทศมาปกครองดอนโขงเนี่ยนะครับ เป็นเรื่องยาวเลยนะ ตั้งสมัยเจ้าอนุวงศ์เสร็จแล้วก็เดินย่ำๆดูนิดหน่อย ยังไม่ละเอียดหรอกทริปหน้าหนูละเอียดคราวหน้านะเอาพออันนี้มา survey แต่อาหารเย็นก็ต้อง อันนี้พี่ปอนเขาจัดอาหารเย็นให้แบบเต็มขีดเลยนะ เพื่อโปรโมทนี่ดู นี่ก่อนดูนี่ รายการที่เห็นตรงหน้าท่านผู้ชมนี่นะพี่พรเพิ่นเอามาให้เป็นพิเศษเพิ่นว่าอันนี้อ้อป่า
เอาไก่
อ๋อ
เอาไก่
อ้อไก่บ่บ่แม่นป่าบ่ล่ะ
เป็ด
อ้อเป็ดอ้อเป็ดเอออ้อเป็ด special เฉพาะทริปนี้ทริปอื่นไม่ยอมฝรั่งกินไม่เป็นฝรั่งกินเป็นไม่เป็นไทยกินเหมิด
สดใสวิไลสิ้นสม ตราตรึง
อันนี้อัน ไอเพิ่นว่าปลาเคิ่งเป็นปลาน้ำของ ผมบ่เคยเห็นอาหารป่าที่กลิ่นหอมออกมาก่อน ในสกลนครมีเจ้าหนึ่งแต่ไม่ ละมุนละไมป่านนี้ รายการที่สองอันนี้เป็นปลาเนื้ออ่อนทอด ปลาเนื้ออ่อนทอดนี่ถ้าใครมาเห็นตอนมันกำลังกุ่นๆออกมาแล้วกลิ่นหอมของกระเทียมพริกไทยนะ บ่อยากเว้า แต่อันนั้นปลานึ่งปลานึ่งขยับไปขยับไป